Fortuner สองจุดสี่ G ตัว Minor Change เรียบร้อยแล้ว สวยสดแบบนี้นะครับ สีขาว ชุดแต่งรอบคัน สภาพแบบนี้หาไม่ได้นะครับ เจ้าของเดียว โครงสร้างสวย รีบมาจองกันนะครับ มีคันเดียว สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ สวยแจ่มเลย วันนี้ได้นางฟ้ามาอีกลำนะ Toyota Fortuner รถขายดียอดนิยม ppv อันดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ได้ตัว สองจุดสี่ G โฉมใหม่แล้วด้วยนะ Minor Change สวยกริบเลย แล้วที่สำคัญนะครับ โฉมนี้เนี่ย ตัวนี้ได้ชุดแต่งรอบคันของ Forteza นะ มีสติ๊กเกอร์คาดด้วย อย่างสวยเลยเนี่ยดูให้ดูนะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างนะ อันนี้บันไดข้างก็เปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ด้านหลังนะ ตัวนี้เขาทำปลายท่อหลอกมาเป็น สี่ ชิ้นด้วยนะครับ เนี่ยปลายท่อหลอกนะ แต่ปลายท่อจริงอยู่ด้านล่าง แต่สวย สวยกริบเลย อันนี้ต้องบอกเลย พอเป็นตัว Minor Change แล้วมันหล่อขึ้นเยอะเลยของ Fortuner นะครับ ด้วยเนี่ยผมให้ดูเลยล้อแม็กเขาก็ได้ลายใหม่ เป็น สิบแปด นิ้วลายใหม่ สีแบบรมดำด้วยนะ สวยมาก ไฟหน้าตัวนี้เป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ อันนี้เต็มระบบเลย มี Daytime Running Light ด้วย คือมันหล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ยดูกระจังหน้าดิ ตัวนี้เขาทำเป็นสี gloss black เลยนะ มันดูทั้งสปอร์ตดูทั้งหรู เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถสวยสวยเช้งวับคันนี้เนี่ยโครงสร้างเขาเป็นไงกันบ้าง รถคันนี้เจ้าของเดียวนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะ ผมจะบอกก่อนวิ่งน้อยด้วย นี่ให้ดูก่อนปึ๊บ ตัวนี้อ้าว เปิดมาถึงเจออันแรกเลย โช้คครับ อันนี้เจ้าของเดิมใส่โช้คคู่มาเลยนะโอ้อันนี้ดูดีเลยนะ อันนี้ดูดีเลยนะ ตัวไอตัวก้านยังอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ใช้ตัวนี้ใช้โช้คเลย ดูดีมากนะ แล้วก็ตัวนี้จะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมรักษาจริงนะ สภาพโครงสร้างเดิมหมด หัวน็อตผมให้ดูก่อน คือเนื่องจากเขาไปติดตั้งโช้คมา หัวน็อตเขาต้องถอดอยู่แล้วนะ อันนี้ก็มีการถอดหัวน็อตมาบ้าง แต่ว่าฝาหน้าเนี่ยให้ดูเลยนะฮะ ฝาหน้าเนี่ยเดิมหมดนะ นี่ sealer เดิมหมด รถสวยจริงนะฮะ เนี่ยดูตัวรอยปั๊มด้านในเนี่ยสวยหมดนะฮะ เนี่ยจุด spot ต่างๆ เดิมหมด รถสวยนะ อันนี้คือฝาเดิมจริงๆนะครับ แต่ว่ามีการถอดเพื่อใส่โช้คคู่หน้านี้ไปนะฮะ ส่วนโครงสร้างด้านใน อันนี้ผมให้ดูก่อนเลยนะ โครงสร้างสวยนะฮะ น็อตด้านในเดิมหมดนะครับ สวยนะครับ ดูโครงสร้างเดี๋ยวดูดูรอยซีลรอยรอยซีลนะ โรงงานยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ผนังข้างเดิม คานหน้าเดิม รถสวยจริงนะ อันนี้สวยกริบเลย เพลทเป็น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะ อันนี้สวยมากนะเนี่ยสติ๊กเกอร์ครบหมดนะครับ สวยจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโครงสร้างด้านหลังเป็นไงมั่ง อันนี้ไฟท้ายใหม่แล้วด้วยนะ แต่ว่าตัว G ที่ขาดก็คงจะมีแค่ Option เดียวนะ ก็คือฝาท้ายต้องเปิดมือแต่เบา อันนี้ผมให้ดูเลยเบาสบายนะครับ แล้วก็ ดูโครงสร้างน็อตเดิมหมดนะ ไม่มีขันออกเลยนะครับ ผนังเดิมนะฮะ จุด spot ต่างๆเดิมหมดนะครับ รถสวยนะอ่ะฝาเนี่ยฝาเดิมแน่นอนนะครับ รถสวยมาก ส่วนผนังด้านในนะ อันนี้ให้ดูเลยนะครับ รอยอาร์คจุด spot ต่างๆ คมกริบเลยนะครับ รถสวยนะ เนี่ยให้ดูเลยสวยมากนะครับ รวมถึงด้านนี้เหมือนกันเลย สวยนะครับ นี่ให้ดูถึงด้าน นะ สวยกริบเลย เรามาดูด้านล่างกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ นี่ โอ้โห รถใช้ในเมืองแน่นอน สภาพสวยกริบเลย ดูสภาพนะครับ รถเนี่ยไม่น่าที่จะไปลุยมาเลยนะครับ รถใช้ในเมืองจริงนะ และยางอะไหล่เนี่ยแน่นอนยังไม่ลงพื้นเลย สภาพสวยกริบเลยนะ อันนี้หาสภาพแบบนี้ <laughs> ใครหา Fortuner อยู่รีบมาดูคันนี้ก่อนนะครับ สวยมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยเขาพอ minor change แล้วภายในเขาเปลี่ยนเป็นโทนสีดำนะ ได้เบาะดำหนังโรงงาน และที่สำคัญตัว G รุ่นใหม่ ตัว G รุ่นเก่าเบาะเป็นปรับมือนะ แต่ตัว G รุ่นใหม่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วจ้ะ อ่า เห็นไหมอันนี้ดีนะ คือเรียกว่าเหมือนตัว V เลย ต่างกันแค่ฝาท้าย อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ อ่า เราเข้ามาดูกัน โอ้ Option เพิ่มมาเยอะนะตัว G ตัวนี้ ตัวนี้วิ่งนะ ผมให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์วิ่งอยู่ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตีไปรถประมาณ สอง ปี วิ่งประมาณ สี่หมื่นกว่าโล ถือวิ่งเยอะไหม วิ่งพอสมควร แต่คุณดูสภาพเอานะ สวยกริบนะ แล้วรถวิ่งอยู่ไม่ถึงแสน แปดหมื่นเจ็ดพัน ถือว่ารับได้นะ ปีหนึ่งประมาณนัก สี่หมื่นสองพัน นะ แต่ว่าถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคมากนะ โอเคมากเลยนะ ดูจากสภาพอ่ะผมให้ดูสภาพก่อนภายใน นี่ดู ตัวคอนโซลต่างๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ สภาพสวยหนังยังอยู่ในสภาพดีมากนะ เนี่ยฟองน้ำยังแน่นตึงอยู่เลย ใช้งานคือรักษานะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยลายไม้เนี่ยสังเกตง่ายๆไม่มีรอยเลยนะ หนังหุ้มไม่มีริ้วไม่มีรอยสวย และตัว G ตัวใหม่เนี่ยที่ได้คือตัวนี้เนี่ย เป็นจอใหม่เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ ก็ดู Google Map ได้สบายเชื่อมต่อได้ แล้วก็กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะ รวมถึง แอร์สำคัญ แอร์ตัว G เดิมเนี่ยเป็น Air Bit ตัวนี้ ได้แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับ นี่นะผมให้ดูก่อนเลยนะถือว่าโอเคมากนะ Option ต่างๆมาแบบเหมือนตัว V เลยนะครับ และลายไม้นี่ก็ได้เป็นลายไม้สีดำนะแบบ bird eye นะสีดำด้านนะสวยงามเกียร์หก speed เหมือนเดิม Paddle Shift มีให้อ่าใครบอกว่าตัว G ไม่มี Paddle Shift ตัวนี้มี Paddle Shift มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า Option มาเต็มเหมือนตัว V รุ่นเก่าเลยนะ ขาดแค่ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างเดียว ผมถือว่าคุ้ม ส่วนประวัติรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สวยรถตัวรถโครงสร้างสวย ภายนอกภายในสวยหมด ประวัติเป็นไงมาดูกัน ประวัติรถคันนี้นะครับ มือเดียวแน่นอนนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับ เช่าซื้อผ่านบริษัทโตโยต้าลีสซิ่งเจ้าของเดียว อันนี้ผมค่าไว้นะครับ อบอกใบ้แล้วกัน เจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยถึงได้บอกรักษาสภาพสวยมากนะครับ แล้วตัวนี้ผมต่อภาษีให้เรียบร้อยถึงปี หกเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเอาไปใช้ยาวๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้รถทุกคันที่ Exclusive Motor เราต่อภาษีให้ อีกหนึ่งปีเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายๆ สบายใจได้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เรื่องของราคากัน เพราะราคาคันนี้คุ้มค่าจริงๆ ผมบอกให้เลยใครหารถ ppv สภาพกึ่งป้ายแดงอยู่ warranty ยังอยู่ครบนะ warranty ห้าปีแสนห้าคันนี้มีครบหมดเลย ยังเหลืออีกยาวๆเลย เพราะฉะนั้นรีบมาตัดสินใจเดี๋ยวดูราคากันครับเอาละครับ ราคาคุ้มค่าครับพอรถคันนี้ออกห้างหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท แต่วันนี้นะรถสองปี รถสองปี วันนี้เหลือเท่านี้ครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาท ประหยัดไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น นะคันนี้ คุ้มมากนะครับ ต้องบอกเลยคุ้มมาก ประหยัดไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น ทันทีนะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยสภาพอย่างที่เราเห็นนะ ภายนอกภายในโครงสร้างสวยกริบประวัติดีเจ้าของมือเดียวเลยนะ สภาพสวยจริงๆนะครับ แล้วรถคันนี้คุ้มขนาดนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะฟรีดาวน์เพราะยอดจัดล้นๆเลยตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนหนึ่งนะครับประมาณ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ใครอยากหารถครอบครัวอยู่คันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเป็นรถ ppv ที่น่าใช้มาก นั่ง ห้าที่นั่งก็ได้ เจ็ดที่นั่งก็ได้ ขนของขนคนได้หมดคุ้มค่าจริงๆนะครับ รถสวยๆนะครับมีให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับพอรถสวยๆอย่างนี้ มีเข้ามาทุกวันที่ Exclusive Motor ไม่งั้นจะพลาดด้วยนะครับ คันนี้ สวยจัดอย่างนี้มีคันเดียวนะ รีบเข้ามาจองกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ